ของเล่นไร้ค่า เขียนโดยธัญปัณณ์ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนิยายเสียง by ธัญปัณณ์ด้วยนะคะ บทที่ 6 ความเจ็บปวด รองประธานบริษัทคนใหม่อยู่ในช่วงเรียนรู้งาน มีผู้จัดการฝ่ายต่างๆเวียนมาสอนงานให้แก่เขา ซึ่งชลากรสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วจนเป็นที่ยอมรับของทุกคนในบริษัท เขาไม่ใช่คนเก่งถึงขนาดที่สามารถทำเกรดเฉลี่ยได้ถึงระดับเหรียญทอง แต่ก็คว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาครองได้ ชลากรเพิ่งรู้ว่านั่นเป็นใบเบิกทางสำคัญในการก้าวเข้ามาช่วยงานผู้เป็นบิดา แต่เขาไม่ค่อยชอบเอาเสียเลย ดังนั้นจึงพยายามเรียนรู้ทุกอย่างในบริษัทโดยเร็วที่สุด ชายหนุ่มอยากโฟกัสเรื่องงาน จึงไม่ได้สนใจเรื่องของอิงดาว จนกระทั่งทวัฒที่เขามอบหมายหน้าที่ให้ไปจัดการช่วยเธอย้ายข้าวของออกจากเพนท์เฮาส์เข้ามารายงานเรื่องสำคัญเมื่อวาน คุณอิงดาวกรีดข้อมือฆ่าตัวตายจริงๆครับ ชลากรใจหายวาบ ดวงตาเบิกโพลง ก่อนจะกระพริบที แม้มริมฝีปากหนาหยักเพื่อทบทวนความผิดพลาดที่เกิดขึ้น อิงดาวส่งข้อความมาเหมือนลาตาย เขากำลังประชุมจึงสั่งให้ทวัฒไปดูเธอแทน และยังกำชับให้เร่งให้เธอย้ายออกด้วย ไม่คาดคิดว่าอิงดาวจะใจเด็ดลงมือทำแบบนั้นจริงๆ หากเขาไม่สั่งให้ใครไปดูเล่าจะเกิดอะไรขึ้น อิงปลอดภัยดีหรือเปล่า นายไปทันใช่ไหม ชลากรถามเสียงแผ่วเบา แทบกลั้นหายใจขณะรอฟังคำตอบ สมองก็ประมวลผลไปด้วยว่า ระยะเวลาที่เธอส่งข้อความ เขาไม่ได้กดอ่าน แต่อ่านจากหน้าจอล็อกที่เด้งเตือนแล้วก็สั่งการให้ทวัฒไปเพนท์เฮาส์ทันที มันก็น่าจะทันไม่ใช่หรือ ทันครับ แต่คุณอิงยังไม่ฟื้นเลยครับ นายได้คุยกับหมอหรือเปล่า มีอะไรน่าเป็นห่วงไหม เปล่าครับ ผมหาเบอร์ที่เธอโทรบ่อยๆ เป็นเพื่อนที่ชื่อพิงพลอย หลังบอกเรื่องนี้ พิงพลอยเป็นคนจัดการเรื่องทุกอย่าง และบอกแค่ว่าคุณอิงยังไม่ฟื้น นอกจากเรื่องนี้เธอยังอ่อนเพลียจากการไม่กินข้าว ไม่ได้นอนอีกด้วย หมอเลยอยากให้เธอพักผ่อน ไม่เป็นไร แค่รู้ว่าอิงดาวยังมีชีวิตอยู่ เขาก็โล่งใจ บอสจะไปเยี่ยมคุณอิงดาวไหมครับ ผมจะ ไม่ล่ะ หลังจากวันนี้นายจัดการทุกอย่างได้เลย ไม่ว่าอิงดาวจะย้ายไปที่ไหน หรือให้ช่วยหาที่อยู่ก็จัดการได้เลย อ้อ จัดการเรื่องค่ารักษาด้วย ถ้าเธอถามถึง บอกว่าฉันจะไม่ไปพบเธออีก แต่ว่า ทางโรงพยาบาลคงมีจิตแพทย์ ให้อิงคุยกับหมอน่าจะดีกว่า ชลากรสั่งการเสร็จเรียบร้อยก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อความรู้สึกยังวูบโวงราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นควักเอาหัวใจออกจากโพรงอกเขาไม่เคยคิดว่าอิงดาวจะมีความสำคัญกับความรู้สึกมากขนาดนี้ ไม่หรอกเขาไม่เคยรู้สึกอะไรด้วยมันก็แค่เซ็กส์อย่างที่เคยบอกเธอแต่ที่กำลังรู้สึกอยู่คงเพราะเธอเสียใจจนทำร้ายตัวเองมากกว่าเขาไม่ต้องการเป็นต้นเหตุให้ใครตายหลังจากนี้หวังว่าจะเลิกแล้วต่อกัน แพรขนตางอนขยับก่อนจะลืมตาขึ้นมองภาพตรงหน้าพร่าเบลอแต่ไม่มีอาการอะไรเด่นชัดเท่ากับปวดหัว เธอทำหน้าเยเกพลางยกมือข้างที่มีผ้าพันแผลสีขาวพันรอบข้อมือเล็กมากุมขมับไว้ ปวดหัว อิงดาวกระพริบตาทีๆเพื่อปรับโฟกัสภาพให้ชัดเจนขึ้น มีเพียงเพดานและผนังสีขาวทุกอย่างจัดวางอย่างเรียบง่ายสติแรกบอกว่าที่นี่ไม่ใช่เพนท์เฮาส์ที่เธออาศัยอยู่มาเกือบปีและมันคือที่ไหน อิงฟื้นแล้วปวดหัวเหรอ พิง อิงดาวเอ่ยเสียงแหบแห้งดวงตาฉายแววงุนงง หิวน้ำไหมดื่มน้ำก่อนนะ พิงพลอยหันไปรินน้ำใส่แก้วใส่หลอดแล้วนำมาจ่อที่ริมฝีปาก อิงดาวค่อยๆดูดลำคอตีบตันจนแทบสำลักเธอหลับตาแน่นพยายามดูดอีกอย่างหิวกระหายลำคอแห้งผากราวกับกำลังเดินอยู่ในทะเลทราย ปวดหัวมากไหมเราตามหมอให้นะ พิงพลอยทำท่าจะเดินออกไป ทว่าคำพูดต่อไปของอิงดาวทำให้ต้องชะงักงัน ทำไมอิงไม่ตาย ทำไมถึงยังหายใจอยู่ <laughs> พิงพลอยรีบพุ่งเข้ามาจับแขนของอิงดาวที่กำลังจะกระชากผ้าพันแผลออกอิงดาวร้องไห้ออกมาจนใบหน้าแดงก่ำสะอื้นหักตัวโยนจนพิงพลอยต้องรั้งร่างเล็กเข้ามากอดปลอบแน่น อย่าทำแบบนี้นะอิงมีอะไรทำไมไม่บอกเราล่ะ อิงไม่เหลือใครแล้ว <laughs> หญิงสาวส่ายหน้าทั้งน้ำตา อิงยังเหลือชีวิตตัวเองไงอิงอายุแค่นี้ยังต้องเติบโตต้องก้าวไปข้างหน้าถึงใครไม่รักแต่อิงต้องรักตัวเองนะ คำพูดของพิงพลอยกระแทกหัวใจอิงดาวอย่างจังเธอผละออกจากอ้อมกอดเงยหน้าเปรอะเปื้อนหยาดน้ำตาขึ้นมองเพื่อนสนิท ไปอยู่ด้วยกันนะอิงเราจะดูแลอิงเอง พิงพลอยเอ่ยชวนสีหน้าจริงจังยังคงโอบกอดอิงดาวเอาไว้จนรับรู้ได้ว่าแรงสะอื้นเบาลง รอยยิ้มจึงปรากฏบนใบหน้า อิงไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงที่ผ่านมาเหมือนอิงฝากทั้งชีวิตไว้กับเขามีแค่เขาอิงไม่มีใครเลย เธอพยายามสะกดกลั้นน้ำตา พิงช่วยอิงนะตอนนี้อิงไม่เข้มแข็งพอ แล้วอิงจะค่อยๆเข้มแข็งเอง เราเชื่ออย่างนั้น ขอแค่ตอนนี้อิงโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเองก็พอ เพื่อนสนิทสาวส่งยิ้มให้กำลังใจ เอื้อมมือไปไล่เช็ดหยาดน้ำตาให้ อิงไปอยู่กับพิงได้จริงๆใช่ไหม อิงไม่อยากอยู่คนเดียว เธอกลัวกลัวความคิดชั่ววูบแสนร้ายกาจนั้นจะทำร้ายตัวเองอีก ได้สิ อิงยังมีเรานะ เราจะคอยอยู่เคียงข้างอิงเอง แล้วพี่ไฟล่ะ เขามาบ้างไหม บอสให้ผมมาเป็นตัวแทนดูแลคุณอิงดาวครับ ทวัฒเปิดประตูห้องพักผู้ป่วยเข้ามาพอดี จึงเป็นผู้ตอบคำถามนี้ เขายืนประสานมืออย่างสุภาพตรงหน้าหญิงสาว ที่ใบหน้าซีดเซียวราวกับไม่มีเลือดเนื้อ หมายความว่าเขารู้แล้ว แต่ไม่มางั้นหรอคะ เธอปวดหัวใจเหลือเกิน บอสอยู่ในช่วงปรับตัวกับการทำงานครับ อีกไม่นานก็จะบินไปอเมริกาแล้ว คุณอิงดาวมีอะไรให้ผมช่วย บอกได้เลยนะครับ บอสสั่งเอาไว้แบบนั้น เธอเพียงพยักหน้ารับ ช่องอกกลวงเปล่า ราวกับไม่มีหัวใจอยู่ ไม่มีค่ะ และต่อจากนี้คุณไม่ต้องมาแล้ว ฉันจะไปอยู่กับเพื่อนฉัน หลังออกจากโรงพยาบาลจะเข้าไปเก็บของค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณอิงดาวแจ้งที่อยู่มานะครับ เรื่องเก็บของผมมีทีมงานช่วยจัดการครับ ก็ได้ค่ะ อิงดาวตอบเสียงสะอื้น ชลากรคงเตรียมทีมงานไว้ เพื่อให้เธอย้ายออกโดยเร็วที่สุดสินะ ชัดเจนขนาดนี้แล้ว เลิกโง่สักที งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ หลังทวัฒออกไป อิงดาวก็ล้มตัวลงนอนอย่างสิ้นเรี่ยวแรงเธอนอนหายใจหอบเหนื่อย ทั้งๆที่ไม่ได้ออกแรงอะไรมากมาย ยกข้อมือที่มีผ้าพันแผลปิดบังความน่าละอายเอาไว้ขึ้นมาดู สะท้อนสะท้านในหัวใจเหลือที่จะกล่าว เธอโง่เง่าเหลือเกินที่คิดว่า วิธีนี้จะทำให้ชลากรรู้ซึ้งว่าเธอรักเขามากแค่ไหน ทว่าเขากลับไม่แม้แต่จะมาใยดีด้วยซ้ำ หลังจากนี้เธอคงต้องกลับมารักตัวเองเสียที อิง เป็นอะไรไป พิงพลอยเห็นเพื่อนเหม่อลอย ก็เอื้อมมือมาจับมือเล็กมากุมเอาไว้ จิตแพทย์ที่เข้ามาดูก่อนหน้านี้บอกว่าการสัมผัสจะช่วยให้คนไข้มีอาการดีขึ้น ขอบใจมากนะพิง ไม่เป็นไร ตอนเราลำบาก อิงก็ช่วยเรา พิงพลอยกล้ำกลืนความรู้สึกก่อนจะว่า เราเพิ่งรู้ว่าที่อิงไปอยู่กับพี่ไฟ เพราะเรื่องเงิน มันเกี่ยวข้องกับเราด้วย เราขอโทษนะอิง เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าอิงต้องลำบาก ไม่เลย ที่อิงยอมไปอยู่กับเขา เพราะอิงชอบเขามานานแล้ว พออยู่ไปสักพัก อิงก็รักเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนถอนตัวไม่ขึ้น เธออิง ตอนนี้อิงรู้แล้วว่าไม่มีประโยชน์อะไรอีกที่อิงจะรัก ต่อแต่นี้ไปอิงจะตัดใจจากเขาให้ได้ แล้วหันมารักตัวเองให้มากๆ หมายความว่าอิงจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกใช่ไหม เพื่อนสาวถามย้ำยังไม่สบายใจที่จะปล่อยให้อิงดาวอยู่คนเดียว ไม่แล้วล่ะ อิงจะไม่โง่อีก ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เราดีใจนะที่อิงคิดได้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยกัน ตั้งใจเรียน หางานพาร์ทไทม์ทำกัน งานพาร์ทไทม์ใช่ ถึงจะกลับมารักตัวเองแล้ว แต่ชีวิตก็ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินนี่นา พิงพลอยพูดติดตลก ก็จริงนะ ดีซะอีก อิงจะได้เลิกฟุ้งซ่าน ให้เวลาอิงหน่อยนะ เธอจะพยายามและพยายามให้มากเพื่อตัดใจจากสลากรให้เร็วที่สุด แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลา หากว่าวันนั้นมาถึง อิงดาวคนนี้จะไม่รู้จักผู้ชายที่ชื่อชลากรอีกต่อไป ร่างสูงโปร่งพรวดพราดเข้ามาภายในห้องพักคนป่วย เรียกให้คนที่นอนมองเหม่อลอยไปนอกหน้าต่าง สะดุ้งเฮือก เธอพลิกกายหันมาแล้วต้องเบิกตากว้าง เมื่อเห็นว่าเป็นใคร อิง ทำไมทำแบบนี้ พี่อาม เธอเอ่ยเรียกพี่ชายไร้ซึ่งหยาดน้ำตา หรือแม้แต่ประกายความหวัง มองเลยไหลพี่ชายไปยังด้านหลัง ก็เห็นหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้ม ยืนทำหน้าเศร้าอยู่ ณดา ผู้หญิงที่ชลากรรักมาก มากเสียจนทำลายเธอได้ เพื่อแก้แค้นให้สะใจ วันนี้เธอตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ ชลากรคงดีใจมากกว่าจะห่วงใย ก็ถูกแล้วที่เขาไม่มา เขาคงอยากยืนมองศัตรูย่อยยับอยู่ในที่ไกลๆ แกเป็นยังไงบ้างอิง อิงหายแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เธอยิ้มบางๆให้พี่ชายสบายใจ แล้วมือ อชิระจับมือเล็กขึ้นมาทอดสายตามองด้วยดวงตาแดงก่ำผ้าพันแผลรอบข้อมือน้อยนั้นทำให้ใจสะท้าน ไหววูบหวาดกลัว เขานำมือขาวซีดมาแนบแก้ม พี่ขอโทษนะอิง พรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว บาดแผลแค่นี้รักษาได้ เธอบอกเสียงเศร้าลึก ทำไม มันมีค่ากับแกมากเลยเหรอ ถึงต้องทำร้ายตัวเองแบบนี้ อชิระอดดุน้องสาวไม่ได้ อิงขอโทษนะ ไม่หรอก เป็นความผิดของพี่เอง พี่เป็นคนก่อเรื่อง อิงไม่ควรจะต้องมาเป็นแบบนี้ เพราะพี่ ดังนั้นฟังพี่นะ ไอ้ไฟมันเฮงซวย แกไม่ควรต้องสละชีวิตเพื่อมัน รักตัวเองให้มากๆ อิงดาวพยักหน้าลง ใบหน้าเยเกคล้ายจะร้องไห้ ทว่าดวงตากลับแห้งแล้ง ไม่หลงเหลือน้ำตาแม้สักหยด มันเกินกว่าคำว่าเสียใจ ไม่ใช่แค่เธอ แต่เป็นทุกคนที่รักเธอ เป็นความผิดของเราด้วย เราควรจะบอกพี่ไฟให้ชัดเจนว่าเราไม่ได้ชอบเขา และพี่อาร์มไม่ได้แย่งเราไป คืนนั้นเราอาจจะพลาดในสายตาพี่ไฟ แต่หลังจากที่พี่อาร์มจะรับผิดชอบ เราก็รักพี่อาร์มณดาอธิบายในมุมของตัวเองด้วยน้ำเสียงเศร้า ช่างมันเถอะนะดา ทุกอย่างผ่านไปแล้ว และเรามีเรื่องที่ต้องขอโทษ คืนวันประกวดดาวมหาวิทยาลัย เพื่อนเราวางยาถ่ายเธอจนแทบไม่มีแรงเดิน ขอโทษนะ วันนี้เราได้รับผลกรรมนั้นแล้วแหละ อิงดาวสารภาพผิด พลางยิ้มคืน เราไม่ได้โกรธหรอก มันผ่านมาแล้ว อย่างที่อิงว่าจริงๆนั่นแหละ มาเริ่มต้นกันใหม่นะ ณดาส่งยิ้มกว้างอย่างจริงใจ พลางเอื้อมไปแตะไหล่ แต่สำหรับพี่ยังไม่จบ อชิระเอ่ยเสียงลอดไรฟัน ระหว่างที่สองสาวพูดคุยปรับความเข้าใจกัน เขามองสภาพของน้องสาวแล้วรับไม่ได้ อิงดาวเคยน่ารักสดใส แต่วันนี้ใบหน้าหม่นเศร้า ดวงตาไร้ประกาย ร่างกายก็ซูบผอม ไม่มีน้ำมีนวล ทำไมชลากรถึงทำกันได้ขนาดนี้ พี่อาร์มคิดจะทำอะไรอ่ะ พี่จะไปฆ่ามัน ไม่นะพี่อาร์ม อิงไม่อยากวุ่นวายกับเขาแล้ว อิงดาวร้องห้าม กลัวจับใจว่าชลากรจะตายเพราะฝีมือพี่ชาย ซึ่งคนเป็นพี่ก็ต้องติดคุกหลังจากนั้น อย่าทำอะไรโง่ๆนะพี่อาร์ม ถ้าพี่ติดคุกณดาจะอยู่กับใครล่ะ ณดาช่วยห้ามอีกแรง ถึงติดก็ไม่นานหรอก พี่ไม่เอาถึงตาย แต่มันต้องรับผลกรรมที่ทำกับอิง ไม่ต้องหรอกค่ะ เขาไม่ได้รักอิง เขาไม่มีวันเสียใจเรื่องของอิง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม อิงดาวเอ่ยเสียงเครือ ดวงตาฉายแววเศร้าจนอชิระใจสั่น เขากำมือแน่นก่อนจะทุบลงบนผนัง พี่อาร์มอย่า ณดารีบถลาไปห้ามเขา ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาจวนจะไหล ไม่เอา อย่าทำแบบนี้ ให้ทุกอย่างมันจบเถอะ ใช่ ถ้าพี่ทำอะไรเขา อิงก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาอีก อิงไม่อยากแม้แต่จะเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำ แกแน่ใจนะว่าจะไม่ทำแบบนั้น ตอนนี้อิงรู้แล้วว่าอะไรมีค่าที่สุดในชีวิตของอิง เธอเผยยิ้มบางๆ หลับตาพริ้มลง หยาดน้ำหยาดหนึ่งรินไหล ไม่เคยดีใจกับเรื่องไหนมากเท่ากับการรอดชีวิตในครั้งนี้ ถ้างั้นพี่จะละเว้นชีวิตมัน ขอบคุณนะพี่อาร์ม อิงดาวผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก แล้วนี่อิงจะเอายังไงต่อ ณดาถามก่อนเสนอ ไปอยู่กับเราไหม เราอยู่คนเดียว นานๆพี่อาร์มจะมาหาสักที อิงจะไปอยู่กับพิงค์ พิงค์ลงไปซื้อของน่ะ เพิ่งกล้าปล่อยอิงไว้คนเดียว อิงดาวแค่นยิ้ม เย้ยหยันกับความโง่ของตัวเอง พลอยทำให้ทุกคนต้องลำบาก กลุ้มใจไปกับเรื่องของเธอ ก็ดี ถ้ามีอะไรติดต่อพี่มานะ เลิกเล่นการพนันเถอะนะพี่ ถึงพี่จะไม่ฆ่าพี่ไฟ แต่พี่ก็อาจติดคุกเพราะเรื่องนี้ ถ้าพี่ยังเป็นแบบนี้จะเป็นที่พึ่งพิงให้อิงได้ยังไง คนเป็นน้องสาวขอร้องเสียงอ่อน ไม่มีช่วงเวลาไหนเหมาะสมที่จะขอร้องพี่ชายได้เท่าตอนนี้อีกแล้ว พี่จะพยายามทำตามที่อิงขอ ขอบคุณนะพี่อาร์ม ที่พี่ยังรักและเป็นห่วงอิง แกก็หายไวๆนะ ทุกคนรักอิง รู้สึกยังไงก็บอกพี่ ไม่ต้องรีบเข้มแข็งนักก็ได้ ปล่อยให้เวลาช่วยเยียวยาบาดแผลในใจ อิงยังทำใจไม่ได้หรอก แต่อิงรู้แล้วว่าชีวิตของอิงมีค่า อิงจะมีชีวิตอยู่ต่อไป พี่อาร์มไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อิงดาวเอ่ยเสียงอ่อน พยายามยิ้มทว่าดวงตามีหยาดน้ำแห่งความเสียใจคลอเคล้า เธออยู่กับเขามาร่วมปี แต่ไม่มีสักเศษเสี้ยวใจที่ชลากรจะรักและห่วงใยเธอ มันคงจบแล้ว